โอ้ยหอยนี่หอยนี่หอยแสบขนาด
แม่แต่เราเป็นนางแม่พันนั้นทั้งเมืองฟ้า
นี่ โอ้ของแท้ตรงนี้เสียง
แบบนี้ว่าสูครับ
น้องวัวนี่กินแล้วอร่อยเนาะ
อร่อยนะ
นุ่มกัน
อ๋อถ้าเกิดน้องเมียเด้อเป็นจังไดสรรพคุณ
เว้าใส่นี่
เอาน้อง น้องเมียมันก็อร่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ไม่เหมือนกันเนาะ
มันเหมือนกัน
มันคนละ
แซ่บคือกัน
คนละอย่างแซ่บคือกัน
มันมันกินคนเดียวนะน้องเมียเนี่ย
เอาวะ
น้องเมียมันกินคนเดียว
บ่ได้กินหลายคน
ไม่ได้กินหลายคน
สวัสดีครับมื้อนี้
จ้าสวัสดีจ้า
พ่อกับบ่าวญ้อ channel แล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้มีเมนูหยังครับมื้อนี้
นี่อันแกงน้องงัวค่ะ
น้องงัวหรือน้องเมีย
น้องงัวค่ะ
น้องงัวนะครับโอเค นี่ครับพี่น้อง
เอาเอามาแล้วก็มาต้มจ้ะ
อ๋ออันดับแรกเอามาต้มก่อนเนาะ
จ้าจ้า
น้องวัวนะครับอันนี้มื้อนี้ครับเอามาต้ม
เอามาต้มแล้วก็เอาไปซัว
ฮะไปซัว
ไปซัวใส่ผัก
บ่
เออเอาไปซัวใส่ผัก
เฮ็ดจังไหนเนาะนี่พี่น้อง
ทำเจล
พี่น้องเขาสิเข้าใจว่าต้องไปซัวยังไงเนาะ
ไปเจลนั่นแหละไปเจลใส่ผัก
อ๋อเอาไปใส่ผักแล้วก็ไปไปปรุงรสบ่
เออไปปรุงรสให้
ใส่พริกน้ำปลา
เออ
ปลาร้า จังซี่บ่ นี่ครับบรรยากาศนี่ครับ บรรยากาศอาหารยามเย็นนะครับพี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวญ้อครับมื้อนี้ครับรวมตัวกันนี่ครับมื้อนี้พอดีไอ้ ไอ้วัวที่บ้านเนาะ
ลูกวัวที่บ้าน
ออกลูก อ่าน้องวัวนี่ก็คือไอ้เป็นลกรกวัวนะพี่น้องเนาะ เออภาษากลางก็น้องวัวนะครับเนี่ย แถวอีสานก็เอามากินนะครับนี่แหละครับไปนั่งถ่าเป็นตั้งโดได้เพื่อที่ได้มาเนาะ
โอ้ยมันมันไม่ได้กินเนี่ยไม่ได้กินได้ง่ายๆได้
โอ้บริกินง่ายๆครับเนี่ย
ของแสบเลยของแสบ
ตอนนี้ก็มาต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้มให้สุกก่อน
เจลมาเจลใส่ผัก
โอ้ต้มสุกแล้วให้มันเปื่อยแล้วก็เอาไปใส่เครื่องปรุงครับแล้วก็ปรุงรสนะครับแค่นั้นแหละครับโอเคเดี๋ยวถ้าเบิ้ง ไอ้ขั้นตอนต่อไปครับให้มันสุกก่อนพี่น้องเอ้ย
แกงให้แม่
ครับนี่แหละครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนี่ยครับบรรยากาศตอนแรงเนาะบ้านนอกบ้านนาบ้านเฮาเนาะ บรรยากาศปลอดโควิดครับดิบ่ต้องย่านครับยุค
มันหมกมันดำนี่
ฮะ มีมดดำมกมันพอบ่
มัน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 แต่มันแก้ว
มันแก้วครับคล้ายๆมันญี่ปุ่นนะพี่น้องเอ้ยมันแก้ว
เล่
มันแก้วแร่บ้านเฮาเนี่ยโอ้เนี่ยครับ
จะกินแล้ว
มันแก้วสีม่วงมันจะเป็น
เอาครับกินไปจะไหน
เอออ่ะอ่ะ
อันนี้ปลูกเองเป็นวะบ้านเฮาเนาะบ่ต้องซื้อเนาะ
แก้วแก้วแก้วไม่ให้ทุกคนไง
โอ้บ้านเฮาบ่ต้องซื้อครับนี่ครับนี่นี่
ปลูกกินเอง
ปลูกเองกินเองนักเลงพอ
นักเลง
เอาปลาดากินให้เพิ่นเบิ่งนะ พี่น้องเขาอยากเบิ่งว่าเป็นจังได สไตล์อีสานบ้านเฮาเนาะ โอ้ยแซ่บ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 
มันสีม่วงมันแหละ
ยืนยันคำเดิมเนาะปลอดสารคือเก่าเนาะ
ปลอดสารคือเก่า
เอาเด้อครับพี่น้องเด้อครับนี่ครับสุกเรียบร้อยแล้วครับให้พอดีเปื่อยครับพอดีกินครับ ครับเนี่ยเอาก็มาปรุงรสด้วยครับ
อ่ามาพริก
อุปกรณ์ก็มีพริกขั่วเนาะ พริกขั่วอืมแล้วก็ข้าวคั่วหรือข้าวไหม้บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เนี่ยใส่เข้าไปครับนี่ครับ บรรยากาศดีครับกับข้าวสไตล์บ้านนอกบ้านนาสไตล์บ่าวญ้อครับนี่นะครับอันนี้ข้าวคั่ว ผงชูรสนะครับใส่เข้าไปแค่นี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าแกงน้องงัวบ่โอ้ยซุปน้องงัวบ่โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ซุปซุป เออ เออ
บ่ได้หากินง่ายๆนะครับ
เออ
น้องวัวไหม เพื่อสิงัวสิออกลูกแต่ละปีเนาะปีนึงออกเทื่อนึงมันบ่
อืม
โอ้เฮ้ยนี่ครับแล้วก็ใส่พริกนะครับพริกป่น
จาม ไม่ต้องเผ็ดนะไม่ต้องเผ็ด
แล้วแต่มากบ่
กินไม่ได้
อ๋อบ่ต้องเผ็ดบ่
เออกินไม่ได้
เอานี่ครับใส่เข้าไปครับนี่นะครับ โอ้ว่าบ่เผ็ดเลยนะใส่ไปได้ ใส่ไปหลาย จองแล้วอืม
เจ้าก้อยเอาบอลพัน
เอาครับนี่ครับ คนคลุกเคล้าให้เข้าที่ครับพี่น้องเหลือไปยัง
อย่าจูบ อย่าจูบมากเนอะเอาข้าวไปให้กระเจ้าละแม่
อืม
ของก้อยมาโดนหรือทำไม
เราใส่ผงชูรสครับเนี่ย
เอาเอาไปก็หา
เหลือน้ำ ผงชูรสน้ำปลาเนาะเอาใส่เข้าไปครับเนี่ยชิม ลองชิมดู
คนมันถือว่าคิดเท่ากัน เหลือ
เป็นยังไง
จาง
จางก็ใส่น้ำปลาเข้าไปครับอืมใส่น้ำปลา
เอาเกลือเอาเกลือ
เอาเกลือนะบ่เกลือด้วยเกลือด้วยอันนี้เกลือบ่
เออ
อันนี้เกลือด้วยอ่ะใส่เกลือเข้าไป เกลือ นี่แหละครับ แล้วก็ตามด้วยผักนะครับผักหอมผักชีเนาะ
หอมค่ะหอม หอมมาโรย
โรยหน้าไว้ครับ
ผักเพลผักเพล
โอ้ผักแพรวพร้อมมาหอมคักขนาดพี่น้องเอ้ยผักแพรวเอาฮะนี่เรียบร้อยฮะนี่
ผักเพลผักหอม เอาตักได้กินได้จ้ะ
ปรุงเรียบร้อยชิมรสโอเคก็เตรียม เสิร์ฟได้เลยนะพี่น้องเนาะฮะนี่เนาะเอาลองเป็นยังไง
เออเสิร์ฟได้
โอเค เนื้อไอ้ มันสิเป็นยังไงเคี่ยวกรุบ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 บ่
เออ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 ซิมดูสิ อันอัน
อืม
เบาย่อเบาย่อซิมดูสิ
บ้าหยอเด่น
โอเคนะครับนี่เบาหยอดสิขอซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออเอาจ้องจ้อง
ว่าเป็นยังไงนี่ครับอืม
จ้องใส่ <laughs> อร่อยอร่อย
เจ้าเขาค่อยเอาไป
อืม โอเคพี่น้อง
ทุกคนลูก
รสชาติมันจะกรุบกรุบในจังหน่อยเนาะ
จ้อยฮะลูก
โอ้เคี่ยวง่ายไหมบ่ติดฟันพร้อม
แม่นหมด
โอเคเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟเอ้ยเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะจัด
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาเอาจานมา
จัดไปเสิร์ฟแล้วพี่น้องเด้อแค่นี้ก่อนเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวจัดเสิร์ฟกัน
อุตส่าห์เราบ่เอาอยู่ หมอสุบ่เอาอยู่ยักเอออุตส่าห์อยู่นี่ บ่แล้วหมอสุเราเองบ่
เอาเอามาทางนี้ไป
โอเค
อุตส่าห์ฮับซุ
อ่าได้แล้วครับ
บ่วงถึงบ่
อ่ะ ทางนี้
บ่วงกับพวกโผล่
โอเคครับเรียบร้อยครับซักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วกับข้าวมื้อนี้มีมีอย่างไรครับเอา
มี
แกงน้องงัว
น้องงัวค่ะ
น้องงัวแล้วเป็นอย่างอีกลาบปลาตอง
ลาบปลาตองและก็แกงหอย
โอ้โห แกงหอยพร้อมพี่น้องเอ้ยโอ้ยอาหารอีสานสุดแซ่บเลยมื้อนี้แม่
อาหารอีสานค่ะ
มีแต่แมวแนวคักๆเนาะ
แกงเหนียว แกงเมี่ยว
แกงไว้
เออ
ค่ะแกง
เมี่ยวอันนั้น
โอ้แกงเหนียว
เมี่ยว
แมงแมงละงำแมงละงำนะ
ว่าแม่ ฮะ
แมงละง
แมงละงำแมงละงำ
แมงละงำโอเคครับนี่ครับบรรยากาศนี่ครับ มีแต่ญาติมิตรพี่น้องนะครับเนี่ยเหงาครับนี่ครับบรรยากาศยามแลงนะ
บ่แม่นกินข้าวปลาเด้อครับเด้อกินข้าวบ้าน
กินข้าวบ้านครับเนี่ยเอา
ำแล้วโทรมาอีกแล้ว
เบิ้งเอาครับนี่ครับบรรยากาศมีความสุขขนาด
บ่แม่นกินข้าวปลา
แม่เตี้ยจะไปกินกันเหรอกะว่าหัวต้นน่ะ
นี่ละนี่ละนี่ละ
เอ
เอาเด้อนี่จัดไปครับพี่น้อง
อ เอาดีครับอันนี้
กินข้าวแลงเด้อครับมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อ
กินข้าวแรง
มากินข้าวแลงกับบ่าวญ้อเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ
ตุ้มโฮมกัน
บ้านเนาะ
นี่แหละ
ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้ม
บรรยากาศครับสุดยอดเลย อบอุ่นขนาดบ้านเฮาบ้านบ้านนอกของหน้าบ้านเฮาครับบรรยากาศจังซี่แหละ
น้ำกันเด้อค่ะ
อือหือ
แม่แต้มตูดไปอีกแม่อันตูดน่ะสวยนั่นตูดไปมัน
นี่แหละครับ
ตูดไปทำงานอีก
โอเค
เออ
นี่ละ เดี๋ยวเอานี่ครับลุงออดครับสิโซดให้เบิ่งครับว่าเป็นจังไดน้องงัวนี่
มาเนี้ย
มันสิคือน้องเมียบ่
บ่คือบ่คือมันแซ่บกว่าน้องเมียครับ
โอ้โห คักขนาดพี่น้องเอ้ย
น้องงัวแซ่บค่ะน้องงัวแซ่บเออแซ่บ
แซ่บกว่าน้องเมีย มันหากินยากเลย
แม่นบ่ครับเนาะ
หากินยากแล้วน้องงัวนี่หากินยาก
เพื่อที่ได้กินเนาะ
ว่าสิได้กินมันหายาก
เอาอาจารย์เป็นยังไงลองซิมเบิ่งอาจารย์ครับ
โอ้นี่หมากกะสานะครับเล่นหมากกะสานะครับ
มักกะสาโอ
มักกะสา
้
มักกะสางัว
สุดยอดแล้วครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ
สุดยอดสุดยอดเจ้างัวมันเอามาให้นะเจ้างัวเจ้างัวหุ่น
ใส่เจ้างัวนี่บอก
เออเจ้างัว
หุ่นหุ่น
โอ
เจ้างัว
งามงาม้
นี่ครับอันนี้เจ้าของน้องงัวครับอันนี้
เออนี่เจ้า เออเจ้าของน้องงัว
มาปั่นพี่น้อง
นี่เอ้ยเจลูก
เอามาปั่นพี่น้อง
แบบนี้แหละครับบรรยากาศบ้านนอกครับมีหยังก็มาแบ่งปันกันปันกันกินนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับมีของดีๆมีหยังก็มาแบ่งปันกินครับ
มากินน้องวัวนะ
ตอนนี้อยู่บ้านนอกเขายังขอกันได้อยู่ครับเป็นบางอย่าง
เอาเอาจองก็บอก
มีหยังก็ขอกินกันได้ครับตอนนี้เบิ่งเอานะครับ
เออเจ้าก็มากินนะแม่เจ้าก็ได้
มาแล้วเอารถ
บรรยากาศจะแสนอบอุ่น
ตัวส่วนยับเข้าไป
โอ้ยพวกเบิ่งไปไงนี่เรา
ป้าป้าโกงโทเรามา
เราจับบ่ปลาเลยเด้อเราสุดยอดคอเราท้องแดงพ่อ สุดยอดเลยนี่
เราก็บ่มาหา
เนาะ สุดยอดครับนี่
เรารู้จักเอิญเขา
เอาประจานนะครับลองเบิ่งน้องงัวเป็นยังไง สุดยอดเลยครับเนี่ย
เอามาทางนี้เอามา
โอ้ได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 ้จังซูนได้นี่ก็ได้
นะ
เอา
เฮ้ยอันนี้หักหักกล้วยมาเด้อนี่เด้อ
ปีละครั้งปีละครั้ง
ยกนะแม่
ปีละครั้งนะคะไม่ได้กิน
หักกล้วยหักกล้วย
อ่ะ
หักกล้วยได้หนูโอ้ยจะไม่เอาหักอยู่กันเรื่องหักกล้วยอยู่พี่พี่พี่หักมาดูมาดูมาดู
โอ้นั่นผู้เล่ผู้ไว้
โอ้หาบุฟาดนี่นะ
ตัวส่วนไปใส่ ลูกแล้ว
ไปกันเลยอ่ะ
เราหักกล้วยแล้วเราลุก
ครับน้องงัวพี่น้องเอ้ย
งัวหากินยากอยู่ดอก
เดี๋ยว บ่าวญ้อที่ขอซิมเบิ่งเด้อนี่นี่ครับบ่าวญ้อที่เอาเบิ่ง
หากินยากอยู่
น่ะลูกไปไหนลูกไปไหน
อ่านยกล่าแล้วนะคะยกล่าแล้ว
ห้าทางเองวะ
พักขนาดพี่น้องเอ้ย
แซ่บขนาด
อ้วนอ้วนเรียนเอา
ถ้าพูดถึงว่าน้องงัวกับน้องเมียนี่มักน้องเมียนะครับเด้อ
กินสองข้ามผมจังลุกเจ้าจังมานั่งแทน
มักขนาดน้องเมียนี่ ครับน้องงัวก็มักอยู่แต่ว่ามักน้องเมียหลาย
อ้าว
อืม
ได้ไปเรื่อยๆผู้ช่วยแน่
ใครละแม่เบียร์เท่าปาเกต
เดี๋ยวสิให้ลุงออดไอ้จูบหอยโซ่เด้อพี่น้องเด้อ
ให้เบิ้งสิ
นี่นะครับหอยจูบบ้านเฮานี่แกงก็แซ่บแซ่บครับ เบิ่งเอาเอานี่ โอ้ของแท้ต้องมีเสียงจังเลยล่ะ
Okay. แบบนี้วะสู
อื
โอ้ยแต่มันแซ่บ
ม
แซ่บขนาดแกงหอยก็เลย
นี่แหละครับแซ่บครับหอยจูบก็แซ่บ
เออ
เนี่ยของแท้ต้องมีเสียงเนาะ
ครับต้อง
อืมแต่บ่มีเสียงนี่บ่แม่นของแท้
จึ๊บไหม อันนี้ลาบ
อืม
ลาบเตี้ยเดี๋ยวเขาเอิ้นนะลาบลาบปลา
ลาบเตี้ย ลาบปลา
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 แล้วเปียปะตอง
ลาบปลาตอง
ลาบเตี้ยปลาตองที่กินอีกอ่ะ
โอ้ยครับ ของกิน
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
พักกระเดาเด้พักกระเดาไร้
นี่ผักกระเดาว่านี่
ผักกระเดามาแม่สู
สารเนี่ยแนว
อืมนี่ครับผักกระเดาลูดเลย
ผักกระเดาแบบ รูด
เอาเลย
ลูดเลย
เลย
เอาเลย
โอ้โห ขม ขมป่ะครับ
ขม
ขมพอดี
ขมแต่แซ่บนะ
ไร้สารเนี่ยก็เกิด
ขมแต่แซ่บเนาะ
อืม
ตามท้องท้องไห้ท้องนา
ต้องลวกก่อนนะต้องลวกก่อนมันยัง
ให้ลวกก็มี
มันยัง
อันนี้บ่ได้ลวกเด้ผมว่าเนี่ย
ยังแซ่บ บ่ได้ลวกมันขมมันขมหลาย
ลวกลวกลวกแล้ว
ตายก็ย่าเด้อ
กล้วยหักกล้วยยังไม่มันใหญ่
อันมัก มักไส้แล้วก็กินดีเลยเนาะ
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจวดอีกแล้วนี่บ่าวญ้อเอานี่ครับ เอาโอ้ต้นแก้วเราขาวเขาเบิ่งเอาอืม
โอ้ยโอ้ยเสียบน้ำเสียบน้ำ
อ้ ย
เสียบน้ำ
คักกระดาษ
เสียบน้ำ
มาแก้วค่อยนี่นะ
โอ้ยหอยนี่หอยนี่หอยแสบขนาด
แม่แต่เราไปนั่ง
อืออร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมากเลยหอยแซ่บ
แซ่บเนาะ
แกงใส่หยังคือมันแซ่บแท้
อันไผ่เลิศ
ผักอีเลิศใบชะพูเด้อพี่น้องเด้อ ผักอีเลิศ
เอาอีเลิศเนาะ
ใบชะพู
ไผ่เลิศ
อืม
แล้วก็
แกงใส่ผักกระเดาอยู่บ่
ผักอี
บ่ได้ใส่
<laughs> ผมว่าใส่ผักกระเดา
บ่ได้ใส่เลย
แสดงว่ายังบ่เมาเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
เออบ่บ่ผ่านได้
บ่ทันไหน
มันได้จุ
นี่ครับเบิ้งบรรยากาศนะครับพี่น้องเด้อเนี่ยเบิ้งเอา
เว้าตลกกันไปเนาะ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวฮันนี่บ่าวญ้อที่มาถามกูรูเรื่องน้องวัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ว่าไอ้น้องวัวนี่มีสรรพคุณยังไงนะอ้าวครับลุง
สรรพคุณมันก็ไม่แก้โรคแก้ภัยอะไรเพราะว่ากินกินอร่อยมันอร่อยกินแล้วมันอร่อยนะ
มันไม่แค่โลกไก่ไผ่มันอร่อยแกกิน
กินแล้วอร่อย
ครับ
น้องวัวนี่กินแล้วอร่อยเนาะ
สมนุ่มสมนุ่มกันเลย
อร่อยนะ
อ๋อถ้าเกิดน้องเมียเด้อเป็นจังไดสรรพคุณ
เออ เอามึงเว้าใส่อีนี่
เอาน้อง น้องเมียมันก็อร่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
อร่อยไม่เหมือน
ฮะ
มัน
กันเนาะ
คนละอย่างมันคนละ
มันเหมือนกัน
แซ่บ
อย่าง
มันคนละอย่างแซ่บคือกัน
คือกัน
มันมันกินคนเดียวนะน้องเมียเนี่ย
แต่มันอร่อยคนละอย่าง น้องเมียมันกินคนละ
เอาวะ
น้องเมียมันกินคนเดียว
อย่าง
บ่ได้กินหลายคน
ไม่ได้กินหลายคน
ไม่ได้กินหลายคน
โอ้ยบ่าวญ้อเพิ่งฮู้เด้อพี่น้องเด้อคันนี้
น้องน้องเมียนี่มันกินผู้เดียว
โอ้โหเค แม่นเนาะ
อันถ้า
มันไม่ได้กินคนมันไม่ได้กินหลายคนน้อง
กินหลายคนบ่
เออกินผู้เดียวเนาะ
เมีย
ได้เนาะ
กินผู้เดียวเนาะ
เออมันกินคนเดียว
เออ
โอ้
ถ้าน้องงัวนี่กินหลายคนกินซุมกัน
โอเคครับขอบคุณมากครับเนี่ย
เออ
เออ
โอ้ยบ่าวญ้อก็เพิ่งฮู้เด้อพี่น้องเด้อเรื่องพวกนี้นะครับ
<laughs>
ร้อยกินกับน้องเมียน่ะ
<laughs> น้องเมียจะต้องร้อยกินอีกมันวะ
น้องเมียมันก็ลอยกินแหละค่ะ
เอ
กินเปิดเผยบ่ได้เนาะ
อกิน
ลอยกินเปิดเผยไม่ได้ค่ะ
กินเปิดเผยไม่ได้
โอ
เออ
เปิดเผยไม่ได้ค่ะ
้
อันกินน้องวัวนี่กินกินกิน
กินซุ่มนุ่มกันได้
เออ
มัน
ผู้หญิงก็
<laughs>
อร่อย
ได้ผู้ชายก็ได้เนาะ
เออ
น้องเมียได้กินได้แต่ผู้ชาย
โอ้จังแล้ว
<laughs> โอเคครับพี่น้องโอเคครับมื้อนี้ครับ
อาคาสันลูก
โอเคครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
คนก็ได้คะแนนสูง
มื้อนี้ก็
อ๋อ
นี่นะครับมักจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กินหลายคนก็ได้ที
subscribe ครับช่องบ่าวญ้อ channel นะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็บ่าวญ้อขอมวลมวลซื่นโฮเซลกับพี่น้องก็นะครับญาติพี่น้องครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ bye bye นะครับเด้อ bye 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 bye